สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการอาจารย์หม่าWorldWide สู่ตำนานฮวงจุ้ยฮ่องกง
เออ
โอ้โหป๋า
นี่ ต้องเดินถอยหลัง <laughs> ไม่ใช่ต้องเดิน โค้งมาข้างหน้าหน่อยเดินขึ้นเขานะถ่วงน้ำหนัก
เราเดินขึ้นเขาอยู่นะคะ
เออนี่ตอนนี้เรามาบนภูเขานะซาน
แล้วก็ นี่
ซานแปลว่าภูเขา
ซานแปลว่าภูเขา เดี๋ยวป๋า
เออ ใช่ซาน
มาทางขวาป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 านี่
มา 360 องศาที่นี่ถือว่าเป็นที่ที่ มีชัยภูมิดี มากๆจริงๆมันเหมือน
ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดเป็นวัดที่
เป็นวัด
เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการตอนแรก
ส่วนตัวนะ
เป็นวัดส่วนตัวด้วย
เออ
ค่ะ
คือมันไม่อาจเขาอาจจะสร้างแล้วยกให้เป็นสาธารณสมบัติแล้วเราก็ไม่รู้แต่ว่าคนสร้างคืออภิมหาเศรษฐีของฮ่องกงอะ
อ่า อ่า
ลีกาชิง
ค่ะ
เออ
อืม
ลีกาชิงก็คนที่ถมทะเลทำสนามบินเชฟล็อกก็เจ้าของสมัยก่อนตาโตใช้เพจโฟน ฮัตชินสันอะไรนั่นนะ
ฮัตชิสัน
เออ
อืม
ตอนนั้นเขาเสียศูนย์ในพักหนึ่ง ตอนที่ไปเขาไประเบิดเกาะ
ค่ะ
ลันเตาที่ทำสนามบินเชฟล็อกก๊อก
อ่า
ก็เลยอาจารย์บอกว่ามังกรบาดเจ็บไงมันก็เลยทำให้ธุรกิจเขาแบบสะเทือนไปจังหวัดนั้นคือแบบ
โอ้ มีผลทางฮวงจุ้ยเหมือนกับเวลาที่เรากำลังอยู่บ้านพักอาศัยหรือเราทำฮวงจุ้ยอะไรอยู่ดีๆแล้วอยู่ๆก็มีการก่อสร้าง
ใช่ใช่ อืม เออมีระเบิดภูเขาเผากระท่อม
อะไรขึ้นมา
ภูเขาพังเห็นมังกรเป็นเลือดอะไรเงี้ย
อ
เลือดมังกรหรือว่าเหมือนอย่างเชียงแสนตอนนั้นที่เราไปตรวจแล้วพอมันกำลังรุ่งเรืองอยู่ใช่ไหม
ื ม ใช่
พอเขาพัฒนาเมืองเขาเอาการดินเขาไประเบิดภูเขามา
ดิน ระเบิด ภูเขาปรากฏว่าภูเขาอะเป็นดินแดง
เป็นมังกร ก็กลายเป็นมังกรบาดเจ็บเป็นมังเลือดออกอะไรเงี้ย
โอ
เมือ้งมันก็เลยเสียหาย
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยทางโดยเฉพาะอารยธรรมฮวงจุ้ยที่ฮ่องกงเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มงวดเนี่ย
ค่ะ เขาถือมาก
เหมือนอย่างที่ อาจารย์บอกว่ามันถึงขั้นมีกฎหมายอะไม่ยอมกัน
ๆใช่อย่างสมมุติว่าถ้าเราสร้างอะไรขึ้นมาแล้วมันเกิดไปพิฆาต
อืม เออแล้วเขาคิดว่าเขาไม่สบายใจเป็นผลเสียหายกับเขาเขาก็ฟ้อง
ฟ้องเลยนะโดนฟ้อง
ให้เราเอาออกให้เราแก้ไขไม่แก้ไขมันก็จะมีเรื่องอะไรเงี้ย
อ่า
อ่ะแต่ทีนี้ที่วันนี้เนี่ยที่อยากจะคุยเนี่ยนะ
ค่ะ
คือ ทุกครั้งเนี่ยเวลาเรา มาทริปกับท่านอาจารย์เรามาตรวจเรามาเรียนรู้นอกสถานที่กับท่านอาจารย์เนี่ยเราก็จะเอาเข็มทิศเรามาด้วยเราก็จะเช็คว่า
อืม
แต่ละที่ทิศทางเนี่ย
อ่า
มันมีทิศทางอะไรบ้างหรือว่าตำแหน่งนั้นแต่ละตำแหน่งเนี่ยมันมีทิศทางอะไรมันเป็นยังไง
คือนอกจากชัยภูมิอย่างที่บอกแล้วอะนะว่า
อืม
เป็นอย่างไรแล้วพอได้ชัยภูมิที่ดีหรือไม่ดีอะไรเสร็จแล้วเราก็ต้องเช็คทิศทาง
อืม อืม เออคือมันก็เป็นองค์ประกอบลำดับสำคัญต่อมาจากชัยภูมิใช่ไหมพอชัยภูมิถูกอะไรเงี้ยถ้าพูดถึงชัยภูมินะโอ้โหมังกรสวยมาก
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ นี่เนี่ยวันนี้ฝั่งมังกรใช่ไหม
ใช่ไหม เออเออ
อ่ะ อันนี้เราต้องนับว่าด้านหลัง
หลังเรานี่คือเต่าดำ
หลังคือเต่าดำโดยมีเจ้าแม่กวนอิมประดิษฐานอยู่
ตรง เจ้าแม่กวนอิมอยู่เป็นเต่าดำ อ่า อ่า
แล้วทางซ้ายเนี่ยก็คือฝั่งมังกร
เออเนี่ยมังกรนู่นเลยไปโอบไปถึงนู่นเลยมีมุกมังกร
ค่ะ ไปนู่นเลยตรงนู้นด้านหน้าเป็นภูเขาเอ้ยด้านหน้าเป็นน้ำด้วยนะคะนั่นน่ะน่ะน่ะ
เออ
ค่ะ
ใช่แล้วมีมุกมีภูเขาซ้อนซ้อนซ้อนกันเป็นชั้นๆเลย
อ่า คำว่ามุกค่ะป๋า
มุกก็คือเหมือนกับมีตัวปิดอ่ะมีตัวอุดพลัง
อื ม
เหมือนอย่างทับแขกที่มีเกาะทั้งหลายเป็นตัวบล็อกไม่ให้พลังมันรั่วหรืออย่างคอนโดที่อาจารย์ไปดูที่พัทยาที่มันต้องมีเกาะสักเกาะหนึ่งเป็นตัวที่บล็อกไม่ให้พลังมันไหลออกหมด
ค่ะ ใช่ คือคุณอย่าคิดว่าเวลาเปิดไปแล้วเห็นน้ำกว้างสุดเวิ้งว้างอ่ะไม่ได้
อัน นั้น ไม่ดี
มันจะต้องเหมือนยิ่งถ้าดีคือมีภูเขาไปจบตรงนี้นะไปจบตรงนี้แล้วก็มีน้ำแล้วก็มี
มีโอบเลย มี อะไรบัง
เขาเรียกว่าเกาะแล้วกันเกาะเล็กเกาะน้อยแล้วแต่
เกาะ ภาษาฮวงจุ้ยอาจารย์เรียกคำว่าเฉิน
อ่าฮะ
ชอชิงสระอินอหนู
เฉิน
เออ
เออ
นั่นแหละแปลว่ามุกมังกรหรือว่ามุกที่ไว้อุดรูของพลังไม่ให้มันออกหมด
ค่ะ อืม
เนี่ยจริงๆชัยภูมิแบบเนี้ยในทางภูมิศาสตร์นะ
จ้ะ
มันก็เป็นชัยภูมิที่สงบ ที่ปราศจากอันตรายอย่างเช่นทับแขกไม่โดนสึนามิ
อ่ะ
สัตหีบอย่างเงี้ยสัตหีบก็คือมีเกาะ7เกาะล้อมอ่าว
สึนามิมันมาไม่ถึง่
ที เป็นกองทัพเรือไว้เวลามันมีอุทกภัยมีพายุ
ค่ะ อืม
มันก็ไม่โดนไง
จ้ะ
อันนี้คนโบราณเขาถึง
โหเหมือนโดนเหมือนอย่างเงี้ย
โอบไว้ใช่
โอบไว้
ถ้าไม่มีไม่ดีเพราะมันก็เปิดโล่งเกินไป
จ้ะ
เนี่ยอันนี้ก็คือนี่ชัยภูมิส่วนทิศทางเนี่ยทิศทางเนี่ยเมื่อวานนะป๋าเนี่ยเดินโหเยอะมากเลยแต่ละธนาคารที่เราไปดูที่ท้องมังกร
อืม ค่ะ
นะเจอลัสแตนดาร์ดชาร์เตอร์13องศาเมื่อวานไปสำนักงานใหญ่นะที่ตาโตลงไปแล้ว
ค่ะ ถ่ายรูปกับสิงโตโซติงอะนะ
นั้นคือ
ฮ่องกงแบงค์
ฮ่องก งแบงค์
ค่ะ
ทีนี้ป๋าก็เป็นอีกอันหนึ่งข้างหลังฮ่องกงแบงค์อยู่แนวเยื้องกันอย่างนี้อันนี้ฮ่องกงแบงค์หันหน้าอย่างนี้ใช่ไหมนี่
จ้ะ
อันนี้ไชน่าแบงค์
ไชน่าแบงค์อยู่ตรงนั้น
สำนักงานใหญ่ก็ 13องศาเป๊ะๆเลย
ค่ะ ทุกตึกนะสร้างรับที่13องศาหันไปที่อ่าวหันไปที่ด้านหน้าทะเล
เนี่ยแล้ว13องศาเนี่ยนะ ป๋าเชื่อว่าเลยนะมั่นใจ 100% ตั้งแต่เรียนฮวงจุ้ยกับอาจารย์มาเนี่ยเราไม่เคยได้ยินคนอื่นพูดถึง
อืม จริงไม่เคยได้ยินเหมือนกัน
ใช่ไหม สุยเล้นเหวินเหวินเล้นสุยเนี่ยมีแต่พวกเราใช้
ใช่
ใช่ไหมแล้วก็มีเทียนตีโฟ
ใช่ อ่า
มีฟ้าดินบรรจบ
ที่เทียนอะไรสักอย่าง
ที่เทียนไทย
ที่เทียนไทย
เห็นไหม
ค่ะ
คือไอ้เมื่อก่อนนะตอนเราเรียนเราก็สงสัยอาจารย์เหมือนกันนะว่าเฮ้ยทำไมไอ้องศาพวกเนี้ย
อืม เหล่านี้
มันสำคัญยังไง
อืม
หรืออย่างที่ตำแหน่งบางคนที่เคยเป็นลูกศิษย์อาจารย์
ค่ะ
เคยไป อาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยคอนโดมี7อาถรรพ์อย่างเงี้ยในแต่ละอาถรรพ์ทั้ง7เนี่ย
อ่า
ก็เป็นองศาพิเศษ
คือหลายๆคนได้ยินแล้วแหละเดี๋ยวนี้ว่าคำว่า7อาถรรพ์ที่ท่านอาจารย์พูดถึงบ่อยๆซึ่งมันมี7ตำแหน่งทุกคน
ใช่ไหม มันก็เป็นองศาพิเศษหมดเลย
ก็คือที่เราพูดเนี่ยแหละ
ใช่ไหม
อ่า
เนี่ยเพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าตำแหน่งที่ท่านอาจารย์สรรหาสร้างหรือว่าเลือกให้กับบ้านภูเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นตำแหน่งพิเศษทั้งนั้นเลย
ถูกต้อง
หรืออีกอันหนึ่งนะที่ป๋าประทับใจมากแล้วก็ขึ้นไปเห็น นั่นเป็นครั้งแรกที่ป๋ารู้จักองศาพิเศษ315
อืม
คือที่ภูเก็ต
ค่ะ
มีบ้านอภิมหาเศรษฐีของภูเก็ตอยู่บนภูเขา
ของ จำได้จำได้
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็สร้างประหลาดมากเลย
ค่ะ
เอียงนิดๆแล้วมีเวิ้งมีเหมือนกับหมิงถาง
มิงถังหน้า
ใช่ไหมแล้วเขาก็เอากิเลนคู่ใหญ่ไปตั้งเพื่อบังคับทีนี้เราไปวัดกลางช่องกิเลนเนี่ย
ใช่ เออฮะ ค่ะ
เหมือนประตูสวรรค์
เออ
เป็น135 315
315เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แล้ววันนี้มาอีกนะยิ่ง confirm มาอีกวันนี้มาวัดที่
ค่ะ
อภิมหาเศรษฐีฮ่องกงสร้างเพื่อเสริมบารมีให้ตัวเอง
นี่เลย
เนี่ยวัดเนี่ยชีซ่านเนี่ย
ค่ะ
ก็
อืม
315เหมือนกัน
ค่ะ
หันหา135
ก็คือหันไปที่น้ำ 135ตรงนั้น
อันเนี้ย เขาเรียกว่าเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยเป็นสวรรค์
ค่ะ
นะ
อ่าค่ะ
อิงสวรรค์หัน
หันไป
หาน้ำ
น้ำ อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการพิสูจน์แล้วนะไม่ว่าเป็นแซกีที่ท่านอาจารย์เลือกทำให้
ค่ะ
แทนที่เมื่อก่อนเนี่ยเรามีแค่แซกี8แซกีบ้าน8บ้านเสือบ้านวัวเฉยๆ
อืม ก็แล้วแต่อิง60องศาอิง30องศาก็ว่าไป
อันนั้นอาจารย์ก็คิดว่าเฮ้ยเรามีพลังถือว่าเยอะมากแล้วสำหรับ
มันเป็นพลังยุคแปด
คนทั่วไปมีขนาดนั้นมีบ้านยุคเนี่ยถือว่าเยอะมากแล้ว
ค่ะอือฮึ
ทีนี้พอมันจะใกล้หมดยุคปุ๊บ
ค่ะ
ท่านอาจารย์ก็เลยเห็นว่าเฮ้ย ถ้ามันมีพลังเพิ่มอีกแล้วมันสามารถทำได้ทำไมจะไม่ทำ
ค่ะ คืออาจารย์เราไม่ใช่อยู่แค่อดีตและปัจจุบันแต่อาจารย์ของเราอยู่ไปยันอนาคต ที่ยาวไกลด้วย
ใช่ แล้วอาจารย์ก็เลือกว่าอ่ะถ้างั้นทำองศาพิเศษแล้วกันเนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาของแพะหยางไง
ค่ะ อืม
แซกีแพะหยางก็คือฟ้าดินบรรจบ
ที่เป็นประตูแดงอะนะจ๊ะที่มีประตูห้ามพญามังกร
315 มันก็เลยกลายเป็นพลังพื้นที่ 6เป็นองศาพิเศษ
ค่ะ อืม
ฟ้าดินบรรจบ
ค่ะ
แล้วที่จะทำวันที่1กรกฎาคมนี้อีก
ค่ะ
ทีนี้เข้าไปทำข้างใน
ข้างในนะ
ตรงโหลสูประตูฟ้าเนี่ยนะเราเรีย
ที่มีทิศต่าง
กให้เข้าใจตรงกันว่าแซกีโหลสูประตูฟ้า
ๆเอา สูงประตูฟ้าโอเค
มันก็จะรับพลัง6 ฟ้าอีกเหมือนกันมันก็จะเป็นแซกีบ้าน6เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยพอมันรวมกับท่านอาจารย์คุณหมอมันก็จะเป็น1689
คือคุณหมอคุณอาจารย์เป็นหนึ่ง
1ใช่
คุณหมอน่ะ
6หมอเป็น 6แต่ว่าทิศทางของชัยภูมิโดยรวมมันคือ8 เวลามันคือ9นะครับ
เป็นหก ค่ะ อืม โอ้โห1689
เนี่ยอาจารย์ถึงรอวันที่1กรกฎาคมนี้นะไม่งั้นทำไปก่อนเมื่อว่าเราเปิดประตูครั้งแรกเนี่ยประมาณทั้ง2ปีละ
มันคือสุด ใช่ ได้
ไหวไหมนะ
ว่าได้เร็วมากเห็นไหมวันเวลามันเดินเร็วทุกคน
แป๊บเดียว
ค่ะก้าวเข้าสู่ยุคเก้ายังไม่พอ
เนี่ย ทีนี้มันต้องเอาแบบรอแสงจะดับแบบเกี่ยวกันเล็กๆแล้วก็
คำว่าแสงจะดับก็คือ แสงเขาเรียกว่าของยุคแปด
8จะหมด
อันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยไปแหละไปแหละลงรับทิวเขารับดินไปแล้วแต่ว่าเขาเรียกความเลืองอ่า
ใช่ จังหวะเนี้ยจังหวะรอยต่อเนี่ยสำคัญ
อืม
นิดเดียว20นาที
แล้วใครเคยนั่งสังเกตพระอาทิตย์ไหม
เออ
เร็วมากนะป๋าไม่ใช่ว่ากำลังค่อยๆพอลงปุ๊บเราเห็นปุ๊บแล้วเราทุกคนต้องหยิบ
เวลามันลง ติดกล้อง
โทรศัพท์ขึ้นมาเพราะไม่งั้นมันฟุบไปเลย
หายไปเลยใช่หรือเหมือนเราพระอาทิตย์ขึ้นก็เหมือนกันถ้าเรามัวแต่เล็งๆนั้นมันขึ้นไปนู่นแล้ว
ใช่ หันมาไปนู่นแล้วถูกต้อง
เพราะฉะนั้นจังหวะนี้มีเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใช้นี้วันที่1เนี่ยอาจารย์ก็เลยทำไซกี
ใช่ค่ะ เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวอย่างนี้เลยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูว่าถ้าอาจารย์เนี่ย ใช้วิธีนี้แล้วก็เพิ่มพลังให้จริงๆพอถ้าอาจารย์ทำเนี่ยป่าต้องบอกว่าบางทีคนอื่นทำที่อื่นแล้วเนี่ยนะ
อืม
อาจจะน้อยใจไง
ค่ะ
คืออาจารย์ทำหนึ่งอย่างทุกคนในพื้นที่ได้พลังเท่ากัน แต่ว่าคนที่อยู่ใกล้อยู่ในตำแหน่งนั้นเหมือนเราต้นน้ำอ่ะ
ค่ะ
เราก็ได้ก่อนแค่นั้นเอง
คืออย่างนี้แหละจริงๆแล้วการทำไซกีเนี่ยคือถ้าใครเก็บได้มากที่สุดเหมือนการทำเคล็ดค่ะทุกคนอย่างสมมุติว่า
ถูก มันเหมือนคอลเลกชันนะ
ใช่อย่างตอนแรกที่เราทำแรกๆเลยที่เราเริ่มทำเริ่มทำหวนช่างต่อมาถ้าเราทำเคล็ดอื่นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เออ เอ อ นะ
เราก็จะมีถูกต้อง
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆใช่ เหมือนอย่างเราทำเหมือนช่างเราก็ไม่รู้เราก็ตั้งตามตำแหน่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พอเรารู้มากขึ้นมีการเชื่อมเหมือนช่าง 1 4อ่ะ
ถูกต้อง ที่เขาได้พูดกัน
1 4 1 4บ้าน1 4 คน1 4ประตู
อืม ค่ะ ใช่
ยิ่งแต่ละตำแหน่งเพิ่มขึ้นมันก็ความแข็งแกร่งมากขึ้น
อืม หรือบางคนจะคุ้นชินกับอาการตั้งเคล็ด12 ราศีป๋าตั้ง12
อืมอืม
ราศีก็ครบ12 ตำแหน่งแล้วอะไรเรียบร้อยทีนี้พอบางคนจะอัพก็เริ่มมี3ประสานเริ่มมี3สอดคล้องเริ่มมีอำนาจบารมีนู่นนี่นี่นั่นก็ใส่ฟังก์ชันเข้าไป
อืมอืม อืม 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 อืม
อืม
นะอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้เข้าใจนะว่าแซกีหรือว่าตำแหน่งวิชาที่อาจารย์พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ป่าว่าเป็นคนเดียวในประเทศนะที่พูดถึงตำแหน่งพวกนี้
เป็นคนเดียวแน่นอนแล้วก็คือแต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านอาจารย์มาอยู่ที่ฮ่องกงเนี่ยใครเขาก็รู้จัก
อืม ฮ่องกงเออ ใช่ใช่
กันทั้งนั้นเพราะว่าเขา พวกเศรษฐีเนี่ย
เออเขาใช้กัน
เขาทำแซกีกันทั้งนั้น
ใช่เออเมื่อวานใช่ไหมได้อาจารย์พูดถึงนะสมัยกี่ปีแล้วอาจารย์ทำอ่ะ25
ใช่
ล้าน
ถูก
ปัจจุบันนี้200
เมื่อวานเนี่ยที่เราขึ้นไปบน ชัยภูมิที่เป็น มังกรเหลียวหลังมองบรรพบุรุษใช่ไหมแล้วก็มองมาแล้วที่บอกว่ามีมหาเศรษฐีเนี่ยเขาก็ทำกันทั้งนั้นแต่เราก็งงเรายังพูดถึงกันว่าเขาจะมีพื้นที่ตรงไหนเนี่ยที่จะต้องไปทำ
เออเออ เออ อืม
เพราะว่า เกาะเขาเล็ก
ใช่
มันมีพื้นที่จำกัดจะทำทีนึงเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
เหมือนไปซื้อที่
อืมอืม
บ้านเราง่ายๆ
เยอะง่ายใช่เพราะฉะนั้นมันต้องสกรีนมันต้องหาแบบเจาะจริง
เมื่อกี่สิบปีก่อนที่ท่านอาจารย์ทำให้คือ
ๆโอ้
25 ล้าน
ใช่สัก 40 ปีก่อนอาจารย์บอก
ปัจจุบัน ไม่ต้องอะไรหรอกเราถามที่เขาบอกว่าสมัยเนี้ย
200ใช่ไหม 2,000 นะ
มันใช้มันคูณเข้าไปเยอะมากทุกคนเพราะฉะนั้นพื้นที่ใครที่จะทำแซกีในปัจจุบันที่ฮ่องกงนี้นะจ๊ะต้องคนรวยจริงๆสิ
อืม นะ เออ จริงๆก็เหมือนอาม่าเชอรี่ที่เขาเล่าให้ฟัง
มาอาม่าลิลี่
ลิลลี่เขาบอกว่าชี้
นั่นแหละ อาม่าของตาโตเอง
ชี้ เขาบอกว่ามีที่ตรงไหนอาจารย์บอกว่าอย่าไปชี้ชี้ชี้แล้วไม่หมดหรอกงั้นเอามือลูบเอามีเป็นปื้นอย่างนี้
อย่าไปชี้ แค่นี้
แต่เราไม่ได้ลูบแบบหน้านะเราขึ้นไปลูบบนภูเขาเพราะฉะนั้นพอมือเราลูบไปเนี่ยโอ้โหหลายกิโล
มันคือแถบทั้งหมดแถบทั้งหมดคือกิจการ
ความมั่งคั่งของเจ๊เขา
สมบัติความมั่งคั่งของ
อาม่า
อาม่าเอ้ย
ก็ไม่รู้อาม่ารับลูกมาหรือไปเป็นลูกบุญธรรมแล้ว
เอ้ยฉันก่อนแล้วหนูก่อนแล้ว
<laughs> อ้าวแล้วเจอกันในตอนต่อไปจะมีอะไรสนุกสนุกที่ฮ่องกงเยอะ
อ่าฮะ